เกมนี้มันเกมกวนส้นตีน โอ้ย โอ้ย กูตกใจหมด ไม่มี โอ้ โอ้ย กูตกใจหมด กูจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยกู โอ้ย หยุดดิ เอาละท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม C ครับ V2 กันเช่นเคยนะครับในวันนี้อยู่กับเกม ผีเหมือนเดิมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็คลิปที่แล้วที่ผมลงไปเกี่ยวกับเกมไอคือ ทำไม คือก็กระแสตอบรับดีอยู่นะผมบอกว่าแค่50วิวเดี๋ยวแม่งมันปาไป200กว่าวิว3เกือบน่าจะ300แหละนะ ปาไปนานมันปาไปหลักร้อยเลยนะผมก็ขอแค่50วิวนะถ้ากระแสไม่ดีก็จะกลับไม่กลับมาลงสงสัย ท่านผู้ชมน่าจะให้อยากให้ผมกรี๊ดมากกว่าเลยก็หาเกมมาเล่นก็เป็นเกมผีมือถือก็เป็นเกมนี้นะครับเรียกผมก็อ่านไม่ออกหรอกภาษาอังกฤษ ไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วกันนะโอเคแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจอะไรเมนูอะไรพวกนี้มากครับ แล้วก็เกมนี้มันมีผี3ตัว ซึ่งมียายมี เอเลี่ยน1ตัวจำได้ว่ามันจะมียายแล้วก็จะมีเอเลี่ยน4ขาแล้วก็จะมีเป็น ผีโป ผีสุดจะโปแบบผีโปโรเขาเรียกว่าโปรมากกว่าไม่ใช่ผีหรอก เนี่ยไอ้ตรงกลางไอ้ผีขาวหน้าขาวเนี่ยแหละแม่งโคตรโปรมันว้าไปตรงไหนก็ได้โปรมันเป็นโปรต้องให้แอดมินแบนเกมนี้ก็ เป็นเกมออกมานานแล้วล่ะก็ผมก็เห็นช่องคนดังๆเขาเล่นกันนะก็มันน่าแบบกรี๊ด กรี๊ดอะไรนักหนาก็ดูเป็นเกมนี้ไม่น่ากลัวนะ ผมมาเล่นให้ดูว่าผมน่ะไม่เคยกรี๊ดดอก ไม่เหมือน EP ที่แล้วนะผมหลงกรี๊ดนะฮะคลิปที่แล้วนี่ผมน่าจะหลงนะคือผมไม่กรี๊ดหรอกผมแค่ ตกใจนะ ก็ผมก็อาจจะสบถคำแปลกๆคำผิดพลาด คำอุบาทนะออกมานะก็ไม่ต้องไปสนใจมากครับก็ผมสบถคำอุบาทมาตอนข้าผมเจอผีนะ โอเค เกมนี้ก็ถ้าใครอยากโหลดก็ไปโหลดใน Play Store เหมือนเดิมนะเกมนี้เป็นวงเล็บเป็นเกมมือถือนะครับเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับซีรีส์เกมผีมือถือนะ โอเคถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปเลือกเล่นกันเลยครับเราเลือกระดับเราเลือกระดับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะจะเลือกระดับ Easy Medium หรือ Hard เพราะผมคนดังแล้วเขาเล่นโหมด Easy นะตอนนี้ โหมด Hard กับโหมดMedium นี่ ผมไม่เล่นโหมด Hard นะเพราะผีมันจะวิ่งเร็วเกินไป เล่นโหมด Medium แหละน่าจะปลอดภัยที่สุดโอเคอันดับแรกขอใส่หูฟังก่อนโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยในการเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับนี่ก็คือตัวเกมของเรา เขาให้เราหา สมุด8อันนะ เพลงไอ้เกมนี้ไม่โคตรหลอนกูไม่อยากจะฟังเลย แต่ก็ต้องฟังนะโอเคมันปิดเสียงเพลงไม่ได้ด้วยไอ้เกมเนี้ย นี่คืออะไรอ๋อ โอเค ไอเกมเนี้ยเป็นเกมผีที่ทุกคนนั้นชอบกันใช่ไหมอยากให้ผมเล่นเกมผีมัน ก็มีไฟฉายกูด้วยเกมนี้นะกูชอบจริงๆ เกมมีไฟฉายให้กูมันต้องมีอะไร เพราะว่าเราเก็บแผนที่ก่อนเลยแผนที่โบราณมาก โอเคเอาไปว่าเราไปทางขวามือก่อน ไปทางขวามือเดี๋ยวจะฟ้าออกไปจะพูดออกไป เกมนี้ผมก็น่ากลัวอยู่นะเกมนี้ ดูจากเสียงเพลงแล้วมันน่ากลัวจัดๆไปทางขวา โอเคเราไปทางขวานะครับตรงนี้ ประตูสุด RNG เปิดประตูเข้าไป หาสมุด ไม่มีไปดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยเกมก็น่าใช้ได้นะ ล็อกกูอีกประตูเปิดอัตโนมัติ เกมบั๊กเยอะเนาะ อ๋อ ปิดให้อัตโนมัติว่ะ อุ้ยกุญแจ เก็บเลย มีประตูตรงนี้ครับ ไม่เชื่อมันเดินทะลุประตูไม่โคตรตึง เปิดประตู ไม่มี โอเคเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้มีห้องนะ เปิดประตูเข้าไปเลย เอ้ยนี่มันห้องที่โดนนี่มันห้องที่คนดังเขา จุกกันนี่หว่า เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนเราไปทางขวา เอ้ยไปทางขวาหรือเปล่าไปทางซ้ายนี่หว่าผมลง sorry เลยขอโทษด้วยนะครับผมพูดผิดผมมาทางซ้ายนะอ่ะพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เราไปทางซ้ายมาครบละ เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะฮะ โอเค เราไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน นี่กุญแจตรงนี้เปิดได้ เกมมัน เกมมันบิ้วเกินคือแบบสมจริงจนกูอยากเล่นต่อเลย โหเพลงเออะไรวะเพลง ตรงนี้มีห้องนะครับ โอ้ยกุญแจ ขอบคุณครับ โอเคเราสำรวจด้านซ้ายและด้านขวาหมดแล้วต่อไปเราจะลงชั้นล่าง ลงมาทางนี้ แล้วก็เดินลงไป โอเคเดินลงมาครับ อาชืบปึ๊บ โอเค ดีครับ เฮ้ย อะไรโอ้ยตกใจโอ้ยตกใจหมดโอ้ยเหี้ย โอ้ย ขอโทษ เจ็บหนักเลย ก็ตกใจนะเฮ้ย เปิดประตู ไปทางนี้นะครับ ผิดทางทางนี้ ไปเลย let's go let's go เก็บกุญแจฟรี ไปห้องนี้นะครับ ไป กูก็จะกลับคิดว่าทางตัน นี่สองอันแล้ว เขาเรียกว่าเกมดี คำเพลงหามึงเข้ามาทำไมทางจริง มึงจะบิ้วอะไรนักหนาวะเพลงเนี่ยฮะ เอียเอีย โคตรบิ้วเลย หนังสือ ต้องการบุกอะต้องการบุกอะ ทางตรงนี้ห้อง หนังสือครับหนังสือ ที่มหาราจ้า หนังสือซี่ สงสัยบ้านนี้คนจะอาบน้ำล็อกจริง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  ขึ้นไปทางแล้วขึ้นไปทางนี้เลย แล้วก็เลี้ยวขวา อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ผมเป็นใครอะเมื่อกี้ผมเป็นใครอยู่ตรงนั้นอะ โอเคเมื่อกี้ผมเห็นคุณยายนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นคุณยายนะครับเขากำลังยืนดูขั้นเทพ โอเคคุณยายได้อยู่ชั้นกลางนะครับ เราไปฝั่งนี้นะ ไปฝั่งนี้นะ อย่ามานะ มาตบหลุดหัวหลุดเลย เราเดิน นี่สมุด ชืบตามแล้ว ตามแล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้ยืนยาวเลย ไปคลิปนี้อาจจะนานกว่าคลิปที่แล้วเพราะคลิปนี้มันยากอยู่เกมนี้มันเกมกดส้นตีน โอ้ย โอ้ยกูตกใจหมด ถอยหลังกลับไปเลยกู เข้าลงมาเลยนะฮะ โอเคกุญแจมาแล้วหนึ่ง นี่แหละโอเคสี่แล้ว yes yes เลย ตรงนี้จุกได้อยู่นะ พอเขามาก็จุกอ่ะ ไปเดินกลับไป เดินกลับไปนะครับ เสียงมันบิวจัดๆเกมแค่นี้ผมเกลียดที่เพลงมันบิวเกิน เกมดี สนับสนุนผู้รายหลักเลย เพลงอยู่ใกล้บ้างวะ ข้างหน้าตรงนี้มี ตรงนี้ไม่มีโอ้ ยสัตว์ตกใจหมด เปิดแล้วนี่หว่า นี่ตรงนี้ยังไม่เปิด จืบ นี่ โอ้ย โอ้ยกูตายเอาเฮ้ยกูไม่ได้มองหน้ามึงเอาเฮ้ย ทุกคนเห็นไหมครับผมไม่ได้ตายไม่มองกูไม่ได้มองหน้ามันนะขอร้องไหมเมื่อกี้กูไม่ได้มองหน้ามันนะ ไม่เห็นผู้ชมเห็นไหมมากูเล่นจริงจังแล้วมา กูไม่ได้มองหน้ามึงทำไมแม่งตายห่าวะ ล็อกอีกแม่มึงตายกูหาแฟลชสปีดรันแล้วเจอกู กุญแจเก็บ โอ้มึงอย่าเต็มติดชีวิตกูดิ ก็หายใครมาวะ รอเซ็ตยอกูอย่างเนี้ยเนี่ย มีอีก ไม่ได้มองหน้ามันมันก็โดนนะไอ้สัสรอบที่แล้วแม่งผมไม่ได้มองหน้ามันนะ โอ้มันดักกู เป็นเชี่ยอะไรกับชีวิตกูบ้างวะเนี่ย รอจะเอาตูดกูอย่างเดียวนะมึง ตูดกูรู้โหมแล้ว โอ้ยนี่ไงนาฬิกาปิดประตูด้วย นาฬิกาบ้านคุณตา เกมเช่นนี้แม่งหรอก็เกมคุณยายแกนนี่โอ้ my god ขึ้นดีกว่าไหม ขึ้นดีกว่ามา ไปเราขึ้นนะครับรอบนี้ ขึ้นยาวเลย นี่ห้องนี้มีอะไร โอ้ยห้องหลอกควาย ห้องว่างเปล่าห้องหลอกลวงกูว่า กูโดนมิจฉาชีพเกรียนแล้วกูว่า ไม่มีสมุด เฮ้ยห้องนี้มีตู้สมุดโอ้มันหายากจังวะ
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery.
ใช่
Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa.
ปิดประตูด้วยโชว์ปิดประตูโชว์โอเคสองแล้ว ไปข้างหน้าเลย ปิดประตู เกมแม่งไม่ใจดีกับกูเอาไม่ก้อนเลย กูเล่นระดับ easy แม่งเดี๋ยวตอนนี้ผมหัวร้อนครับ เกมแม่งก็บิ้วเกินแบบบิ้วจะจัดแล้วท่านผู้ชมลองมาเล่นดูเกมแค่นี้มีทำให้กูแม่งเสียงร้อนหมดแล้ว เฮ้ย สวยเฮ้ยเยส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 ตบตบเยสเยส โอ้อะไรอ่ะปิดประตูอัตโนมัติเลยปิดไปเลยงั้น เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ไปตรงนี้ ไปตรงนี้แป๊บนึงชื่อปฏิครับ ประตู อาสกุซี่ ล็อกอีก แม่งไป ทางนี้แล้วกันโอ้ มันไล่ตามตูดมาแล้ว เอ็ดกูได้ไงวะ แม่งเพลงโคตรดัง โอ้ยตรงนี้ มีสมุดให้กูอีกเกมดี เจอวิชาจูแบบขั้นเทพอย่างวันนี้ ผีมันอึ้งไปเลยอ่ะล็อกอีกเกมดี นี่เราล็อกไหมเฮ้ยสมุดสวย โอเค ตรงนี้เดินมาตรงนี้ ก็เลี้ยวขวา สวย Let's go let's go อีกสี่เล่มอีกสี่เล่มบุกบุกบุก เปิดได้ตรงนี้ปิดทำไมวะเนี่ย ตรงนี้มี jump scare มองหน้าเหี้ยอะไร สมุดไม่มี no โอ้ยโอ้ดึงโอ้ยเฮ้ยเกือบตาย พึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวขอวางแผนก่อนนะปิดไฟด้วย โอเคผมว่า ยังไม่ได้ไปตรงกลางเลยตรงกลางนะเลนกลางยังไม่ได้ไป เลนทางซ้ายกับทางขวานั้นไปหมดแล้วตรงนี้เลยยังเหลือห้องล็อกตรงนี้ด้านล่างยังไม่ได้ไปยังเปิดไม่ได้ตอนนี้ยังมีกุญแจมีศูนย์นะ ส่วนตรงกลางยังไม่ทันได้ไปสักห้องเลยสักห้องเลยนะ ส่วนตรงทางข้างเหลือสูงมากเหลือแต่ตรงกลางเหลือแต่ตรงกลางแล้วตอนนี้โอเค โอเคถ้าวางแผนครบแล้วก็พร้อมละ ตรงกลางนะครับ โอ้โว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 ้มันมาแล้ว กูเราจะไปตรงกลางเลย กูอ้อมจากกิโลวะน่ะโอ้โหอ้อมไปเดียวไปเดียว ไปอีกตรงไปอีกตรงนี้จะมีเลี้ยวขวา โอเค ตรงนี้จะมีห้องใหญ่ๆ ซึ่งกูว่าไม่มีสมุนให้กูมันมาแล้วเจอประชาชนขั้นเทพนะมึง อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรเจอชาจูขั้นเทพไง ชาจูขั้นเทพไง ประตูแอบแอบแอบ แอบก่อนแอบก่อนอุ้ยสมุดสมุดสวย หาแล้ว yes yes ตรงนี้มี5โอเค เราไปแป๊บนึง โอเค ไปแล้วจริงด้วยกูล็อกเกมดีเกมดีคุณภาพดีเลย ห้องนี้มันเปิดแล้ว สมุด ทางนี้ถูกไหมโอเคถูก เราเดินกลับมาทางนี้ครับ แล้วก็เดินมาทางแยกตรงนี้จะมีทางแยกอยู่ โอเคตรงนี้ถูก ปิดประตูด้วย โอ้ยกุญแจก็ไม่มีกูเลย เหลือตรงไหนวะโอเคเหลือจุดหนึ่งนี่หว่าโอเค เลี้ยวซ้ายทางนี้ ถูกไหมถูก โอเค ถูก สวยเปิดประตู ห้องหลอกลวงกูนี่หว่า กูเกลียดทางยาวอย่างนี้ที่สุดเลย โว้ย โอ้กูตกใจหมด โอ้ยยังมาทางนี้ไปนี่ว่าผมลืมผมหลงอ่ะ โอเค นี่กุญแจโอเค แล้วก็ห้องนี้มันน่าจะมี หนึ่งอันนี่6อันแล้วเย่ เย่ ชิบหายแล้วเรากลับไปห้องเดิมไกลมากเลย โอ้โหไปยาวๆอ่ะ คือเดินยาวๆอ่ะตรงยาวๆอ่ะไม่สนอ่ะ ไม่ต้องสนนะครับเราไม่สนใจครับเราก็จะเดิน โว้ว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  มาดิ มึงมามึงมา มองหน้าหนึ่งโชว์หนึ่งที โอ้โว้โว้มันมามันมานี่โว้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  ตกใจหมด เจอวิชาซุกสุดตึงตัววิชาจุกเจอวิชาจุกสุดตึงจุกจุก โอเคไอตัวนี้หนีง่ายๆไอเอเรียนน่ะหนีง่ายอยู่ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่มีกุญแจ แล้วก็เหลืออีกห้องนึงอยู่ตรงนี้ โอ้โหมันอยู่ไกลชิบหาย กลับไปกูเจอใช่ไหม ทางนี้แล้วกัน ทางนี้ทางนี้โอเคสวยได้อยู่ได้อยู่ เลี้ยวขวา ถูกไหมน่ะถูก นี่กุญแจไม่เห็นนี่ไงวะ แล้วก็ลง แล้วก็ลง เกมเชี่ยนี้แม่งทำให้กูเกือบฉี่ราด ลงไปยาวๆเลยครับ โอ้โหกุญแจอีกแล้ว โอ้โหมี3อันแล้ว ใช้ไปแล้วนะครับโอเคเหลือห้องไหนวะ เราจะเหลือห้องนี้ กับตรงกลาง ตรงกลางกูไปแล้วเด้อ ไปใหม่ดู โอ้ยมองหน้าอีกรอบนึงมา โอ้โหกูไปละ กูมองหน้าแล้วยายมานี่กูไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ล็อก เดี๋ยวห้องนี้นี่ห้องจุดตาย ห้องนี้ ชิบหาย เฮ้ย สมุด สมุด เก็บสมุดก่อนปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเต้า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  เจอวิชาจุกสุดตึง ดี ไฟ โอเค ไฟมันไม่รู้หรอกเราอยู่ในนี้ ไอตัวนี้มันสายตาโง่ <laughs> สายตาสั้น มันไม่รู้ เฮ้ยอะไรอะไรเอาเฮ้ยปิดไฟทำไม เอาเฮ้ยไม่โทรศัพท์เดินไม่ไป ปิดประตูโชว์หนึ่งที ปิดไฟ ไม่รู้หรอกอยู่ในนี้ อุ้ยอุ้ยคุณยายคุณยาย ยายยายไม่เจ็บหนักเลยเอาเดินเดินดิเดินดิ ยายายา โอ้ย ยาครับยายผมขอโทษ ตู้ด้วยโชว์หนึ่งที มึงพาเข้ามา มึงกล้า โอ้ยมันผ่านเข้ามาว่ะ ได้เจอวิชาจุกเจอวิชาจุกสุดตึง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 เอาเดินดิมึงเดินดิเหี้ย แม่งดักกูให้กูเปิดประตูไม่ให้กูไปเช็ค ควายเอ้ย ห้องไหนวะ คิดว่าไอ้ตัวเอเลี่ยนสี่ขาเดินมาไล่กู แต่มันเป็นยาย เดินมั่วๆแม่งเลยเผื่อดวงดีเจอ โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งมาสองตัวครับพี่น้อง แม่งมาสองตัวครับแม่งกวนตีน ตรงนี้มีไหม คัมภีร์สุดท้ายคัมภีร์สุดท้าย คัมภีร์สุดท้ายครับน้อง มันไปเสี่ยงไว้ได้วะ เอาไปแอบไว้ไหนวะ มึงได้ฉายานักซ่อนของอะไรกูว่า ซ่อนของมันก็ซ่อนเซียนเกินเดี๋ยว ซ่อนจนกูหาไม่เจอเลย มึงแรนดอมกันตีนกูเปล่าเนี่ยเกมเจ้านี่ โอ้โหไม่เจอจริง เหลือจุดเดียวที่ยังไม่ได้ไป เดินไปสี่แยกแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา โอ้ยเหี้ยนี่ มึงก็ตามชีวิตกูนะไอ้สองเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ ไปแล้วล่ะ ถูก ขอร้องละ กูขอรีบจบเกมนี้จะได้ไปให้ท่านผู้ชมดู มันใกล้ยัง ห้องประตูไหมน่ะมีอยู่ เกมกำลังเดินทักไป ลดเสียงเพลงได้ไหมแม่งแสบแก้วหูชิบหาย กูเกลียดเกมนี้แหละแม่งเกมแสบแก้วหู ไป let's go let's go let's go นี่ไงสวยห้องนี้มีเถอะ คัมภีร์มันอยู่ไหนวะอันสุดท้ายเนี่ย นี่ก็ไม่มี ปล่อยมึงฆ่าเลยมามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงออกมา มาฆ่ากูมาฆ่ากู มึงร้องอยู่ไหน มา มา
มึงมาเป็นตัวทายตัวแทนกับกูมา คือแบบหาไม่เจอ หาไม่เจอนะครับมาสองคน ตรงนี้กูก็ดูแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ล่ะ มาดิมองหน้ากู โอเค ถามว่ากูจะกลับมาเล่นในเกมนี้ไหมไม่กลับมาครับ ก็สรุปง่ายๆเกมเนี้ยกูไม่ผ่าน โอเคคลิปนี้ก็ผิดหวังหน่อยนะก็ไม่ผ่านนะคือเกมมันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันคือผมหาทุกห้องมันไม่เกิดจริงท่านผู้ชมช่วยดูช่วยผมหน่อยว่าผมลืมไปดูห้องไหนไปโอเคถ้าใครดูแล้วก็คอมเมนต์บอกมาว่าผมลืมห้องไหนโอเคถ้าใครอยากโหลดเกมนี้ก็ไปโหลดได้ที่ Play Store นะเพราะเกมนี้มีบั๊กอยู่เยอะมากเลยนี่ถ้าบั๊กแล้วถ้าเราตายแล้วมันจะไม่สามารถเล่นต่อได้ นี่ครับเกมมันบั๊กนะเล่นไม่ได้นะนี่ เกมมันบั๊กแดกแล้วเห็นไหม เกมมันมีบั๊กเยอะนะไอเกมเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับบั๊กแหละโอเคก็สรุปว่าเกมนี้ก็ผมก็เคลียร์แล้วกันคือมันบั๊กจริงๆ ก็ได้7เล่มนะทั้งหมดอะเกือบ8ส่วนอันสุดท้ายนี่น่าจะบั๊กโอเคก็ถือว่า mission เรา complete แล้วกันถือว่าเรา ไม่ได้ดู cutscene ฉากจบก็ไม่เป็นไรนะก็ขอไปด้วยนะที่ไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชม ดู cutscene ฉากจบนะโอเคก็ไปดูคลิปของคนอื่นเดี๋ยวที่มันไม่บั๊กนะคลิปผมมันบั๊ก ก็สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของผมก็คลิปนี้อัดไปก่อน1ชั่วโมงกูเล่นโคตรนานในเกมนะ ถ้าท่านผู้ชมบั๊กเหมือนผมแล้วก็มาคอมเมนต์บอกด้วยว่าอันสุดท้ายหาไม่เจอถ้าใครเป็นเหมือนผมนะ โอเคโปรดคอมเมนต์ด้วยอย่าลืมถ้าใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้ผมไม่ลบแน่นอนไม่มีผมไม่ค่อยอยากจะลบ คอมเมนต์ของท่านผู้ชมหรอกว่าสำหรับผมนี่คอมเมนต์อันนึงก็มีค่าแล้วนะ แค่คนเดียวคอมเมนต์ก็มีค่าแล้วหลายๆเลยนะครับโอเค ก็ คลิปนี้ก็ หมดเวลาของผมแล้วตอนนี้ก็ต้อง ไป กินข้าวแล้วล่ะผมเล่นนั่งอัดตั้งแต่4 โมงตอนนี้แม่ง5 โมงเอ้ยอัดตั้งแต่4 โมงตอนนี้เกือบจะ6 โมงละ ก็อัดมาเป็นชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงไหม โอเคก็ เกมนี้ก็ผมไม่สามารถเคลียร์ได้ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน มันเคลียร์ไม่ได้จริงๆนะมันแบบ มันบั๊กอะเหมือนมันบั๊กอะห้องมันดูครบแล้วนะกุญแจก็เหลือ1ไอ้สมุดก็เหลือ1ถ้าใคร ตาไวก็ช่วยดูหน่อยว่าผมลืมไปดูห้องไหนนะโอเค นี่แบบคือเกมนี้จะทำให้ผมแบบหัวร้อนมากๆเลยคือเกมเนี้ยทำให้ผมกรี๊ดได้แต่ บั๊กเยอะหน่อยก็เอาไปแล้วกัน 4.5 ดาว เอาไปแล้วกัน4 ดาวดีกว่าโอเคเอาไปแล้วกัน4 ดาวนะเกมนี้ก็ดีอยู่เดี๋ยวไปคอมเมนต์กับเกมนี้ก็เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่เล็กน้อยหาสมุดไม่เจอสมุดอันสุดท้ายเล่มสุดท้ายหาไม่เจอครับเหมือนคนดังเขาหาเจอนะแต่ผมหาไม่เจอจริงๆ เขามันน่าจะบั๊กจริงๆนะในโทรศัพท์มันอาจจะบั๊กก็ได้ในมือถืออาจจะบั๊กโอเคก็บอกไว้แล้วนะว่าเกมนี้เป็นเกมมือถือโหลดใน Play Store ได้โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับคนอื่นด้วยค่ะคุณชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนของคุณแล้วถ้าเพื่อนของคุณชอบก็กดแชร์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 ไปเรื่อยๆเลยนะก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยก็ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายครับ